สวัสดีครับพบกับผมบอสอธิปัตย์นะครับ วันนี้จะมารีวิว หนังนะครับเรื่อง Bad Boy ภาค 4 นะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยว หน้าบัตรนะ <laughs> จะหายไปกับสายลมไปแล้วครับ ขออภัยด้วยครับ ก็คือเพิ่งกลับ มาจากโรงภาพยนตร์ที่เมเจอร์นะครับ สาขา Market Village หัวหินนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ฟังว่า มันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคู่หูขวางนรกภาคที่ 4 แล้วนะครับ ก็เป็นภาคล่าสุดเลย นะครับ ต่อจากภาคที่ 3 นะครับ เรื่องราวของภาค 4 เนี่ยมาต่อยอดจากภาค 3 นะครับ ก็คือ ผู้กอง คอนราดฮาเบิร์ตนะครับ ซึ่งได้ถูก ลูกชายของไมค์ลารี่นะครับ ก็คืออามาโดยิง ตุยนะครับไปภาคที่ 3 อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องนะครับ ต่อจากภาคที่ 3 เลย ก็คือหนังภาค 4 เนี่ย จริงๆมันจะฉายตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เท่าที่ผมทราบข้อมูลมาก็คือมันจะ ฉาย เมื่อปีที่แล้ว แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ ในวัน ประกาศรางวัลออสการ์นะครับ ที่ตัวนักแสดงไมค์ลารี่ก็คือคุณ วิลสมิธนี่ไป ทุบหน้ากระฉ่อนโลกนะครับ มันก็เลยแบบ ทางโซนี่นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์หนัง เรื่องนี้นะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์นี้ก็ แบนไปนะครับทำให้ เพิ่งได้มา รู้ประมาณ เดือน กุมภากับมีนา นะครับว่าเอ้ยมีภาค 4 มาแล้วเฮ้ย แบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ก็คือถัดจาก 4 Kings ภาค 2 เนี่ยก็คือ รอ Deadpool and Wolverine นะครับ ซึ่งจะมาวันเดือนหน้าวันที่ 24 เลย ใกล้ๆสิ้นเดือน แต่ว่าวันนี้มาเซอร์ไพรส์มากสำหรับคู่หูขวางนรกภาค 4 เอาละครับเดี๋ยวจะอธิบาย ให้ฟัง นะครับ ว่าเป็นยังไงเปิด นะครับ ก็คือ โดย เข้าไปสัมผัสนะครับ เข้าไปชมในภาค 4 ที่ โรงหนัง เมเจอร์ นะครับ โรงหนังเมเจอร์สาขามาร์เก็ตวิลเลจหัวหินเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับบัตร 200 บาทครับ ที่นั่ง A14 นะครับ <laughs> กลายเป็นแบบ ต้องซื้อตั๋ว 200อะครับ เข้าไปดู เพราะว่ารู้สึกว่านั่งข้างบน สุดนี่มันได้วิวที่ดูดีนะครับ ดูดีกว่านะครับ อ่ะ กลับมาเข้าสู่การรีวิวดีกว่า ก็คือ ตัวหนังเนี่ย แน่นอนครับมันเป็นหนังแอคชั่นแล้วก็ผจญภัยมากซะมากกว่านะครับ มันก็จะมี เรื่องของการสืบสวนนะครับ คดี ที่มันเกิดขึ้นนะครับไปในเรื่องนะครับในบทที่ปูวางเอาไว้ ก็มันเป็นหนังตำรวจไงครับ <laughs> แล้วหน่วยที่คู่หูขวางนรกเนี่ยก็คือ ไมค์ลาวรี่กับ มาคัสเบนนิตเนี่ย สังกัดอยู่นี้เป็น ชุดสืบสวนนะครับของ กรมตำรวจไมอามี่นะครับ รัฐ แคลิเอ้ยไม่ใช่รัฐฟลอริดา <laughs> แคลิฟอร์เนียโอ้บีบ้าแล้ว ก็ นะครับมันต่อเนื่องมาจากภาค3ก็ตะกูกะกาหน่อยเพราะว่าไม่ได้สคริปต์นะครับก็คือด้นสดเลย โอเคก็คือ ผมกลัวจะหลุด spoil ไปอะถ้า มันหลุด spoil หนังไปสักหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือเรื่องราวเนี่ยมันก็คือ ตัวของ ผู้กองฮาร์เวิร์ดเนี่ย ถูกใส่ความนะครับจาก องค์กร ถ้าคุณไปดูในตัวอย่างภาพยนตร์เนี่ยคุณจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นพวกแก๊งค้ายาแน่เลย เพราะว่าใน ตัวอย่างเนี่ยจะบอกว่า ผู้กองฮาร์เวิร์ดเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายา ซึ่งแน่นอนครับ ลูกน้อง แล้วก็เป็นแบบ คนที่ไว้ใจได้ที่สุดนะครับในกรมตำรวจไมอามี่อย่าง มาคัสแล้วก็ไมค์เนี่ยก็คือ คนที่ ดีที่สุดนะครับเป็นคู่หูที่ดีที่สุดโหก่อวีรกรรมมากมายนะครับคดีต่างๆที่เรียกว่า ตั้งแต่ภาค1ภาค2ภาค3นี่จนมาถึงภาคล่าสุดนี้ก็ถือว่า คือเก่าแล้วนะครับเป็นชุดสืบคู่หูสืบสวนที่เรียกว่าเก่าที่สุดใน ตำรวจไมอามี่แล้ว นะครับนั่นก็คือในหนังนะแต่ไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงนะในหนังนะครับในหนัง นะครับก็คือก็ต้องมา สืบสวนแล้วก็มาคลี่คลายว่า เฮ้ย พวกที่อยู่เบื้องหลังน่ะเป็นใคร กันแน่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีฉากการยิงสนั่นอะไร แอคชั่นผจญภัย ต่างๆนะครับ ก็คือผจญภัยนี่แหละ ไปกับ อามาโดซึ่งเป็นลูกชายของไมค์นะครับจากภาค3นี่ก็คือ เป็นนักโทษนะครับเป็นนักโทษที่ว่าก่อคดีก็คือนี่นะครับสังหารผู้กองฮาร์เวิร์ดในภาค3นะครับ ก็จะได้ มีแบบมุมในการปรับความเข้าใจระหว่างพ่อลูกนะครับระหว่างไมค์แล้วก็อามาโดด้วยนะครับนะในเรื่อง นะครับก็ ส่วนมาคัสนี่โอ้โหเรียกว่านี่มาคัส รู้สึกว่า สุดๆนะครับมาคัสก็คือ จากแบบ เป็นตำรวจที่แบบว่า เป็นตำรวจตามอะไรอะ จะบอกว่าเป็นตำรวจแบบ เป๊ะ ทำตามกฎทำตามระเบียบไม่ได้แบบว่าห้าวระห่ำแบบ คู่หูอย่างไม้นะครับก็คือไม้นี่เป็นคู่หูกันมานานนี่นิสัยไม้ก็คือห้าวนะครับ ห้าวตลอดแล้วก็ เป็นคนแบบไม่ยอมคนนะครับซึ่ง มาคัสนี่ก็โหเรียกว่า ก็ในตั้งแต่ต้นนะครับยันจบ แต่ว่าตอนจบนี้ก็ <laughs> เรียกว่าภาค2นี่ย้อนกลับอดีตกลับมาเลยนะครับสำหรับตัวของมาคัสก็ถือว่ามาคัสก็เป็นคนที่ อายุเยอะกว่าไหมนะครับแต่ว่าเป็นคู่หูที่เรียกว่า คือมีความเข้าอกเข้าใจนะครับในตัวไม้มากที่สุดแล้วในเรื่องแล้วก็ถือว่าโอ้โห ก็โอเคนะครับ ส่วนอามาโดลูกชายนี่ เรียกว่าตอนสุดท้ายก็ มีฉาก Redemption นะครับ Redemption ก็ถือว่าตัวอามาโดเนี่ย ใน เรื่อง นี่ก็คือเป็นกุญแจสำคัญเลยในการไขคดีนะครับเป็นเรียกว่าเป็นพยานก็แล้วกันนะครับในการ แบบว่า เป็นคนที่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังซึ่งอามาโดนี่สำคัญเป็นกุญแจสำคัญในเรื่องที่ว่าจะทำให้คดีเนี่ยจากที่ มันแบบว่า ยากให้กลายเป็นง่ายนะครับ แล้วก็เป็นคนสำคัญที่ไม้แล้วก็ มาคัสเนี่ยจะต้อง พึ่งนะครับในตัวของอามาโดซึ่งอามาโดก็แน่นอนครับเขาเป็น นักฆ่านะครับของแก๊งค้ายาเม็กซิโกนะครับซึ่ง คุณแม่ จากภาค3เนี่ยถ้าใครดูภาค3มาก่อนนี้ก็จะรู้แบบความสามารถ ทักษะ skill อะไรต่างๆเนี่ย ในการ เอาตัวรอดนะครับ ในฉากบู๊อะไรของอามาโดดีก็ถือว่าก็ตามมาตรฐานนะครับตามมาตรฐานเลย ก็ถือว่าฉากบู๊ไม่ มันก็ตามไว้เนาะมันจะเอามาแบบภาค2 ให้มันเหมือนภาค2ให้มันเหมือนแบบสิ่งที่ผู้กำกับอย่างไมเคิลเบย์เนี่ยทำก็คือตาเบย์เนี่ย ทำแบบนั้นไม่ได้แล้วเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เขาไม่เอาผู้กำกับคู่หูหรอกนะครับสองคนผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะครับ มากำกับภาคที่3แล้วภาคที่2เนี่ยคือมันปรับให้สเกลการบู๊เนี่ย มันแบบตามวัยเนาะของ มาคัสแล้วก็ไมค์ก็คือมันจะไม่ให้แบบว่า มันดูเหมือน สองคนนั้นยัง หนุ่มอ่ะก็คือคนมันอายุเยอะแล้วจะให้มาบู๊แบบ ห้าวๆสมัยหนุ่มๆมันไม่ได้แล้วครับมันก็อาจจะ drop นิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าภาพรวมก็โอเคก็ตามวัยก็เข้าใจนะครับ ถือว่าก็สนุกครับสนุกนะครับก็แบบ ยังคงความ เป็นแบบภาค1ภาค2อยู่นะครับในสำหรับฉากบู๊แต่ ความรู้สึก ส่วนตัวก็คือ ฝั่งตัวโกงเนี่ยมันจะ ง่อยนิดนึงนะครับ ใน ประมาณไคลแม็กซ์ต้นขยับไปต้นไปกลางแล้วก็ ตอนจบก็ถือว่า ง่อยไปหน่อยนะครับสำหรับฝั่งตัวโกงนะครับมันแบบ <laughs> ก็ยังว่าตัวโกงมันไม่ใช่พวก ค้ายาพวกนักฆ่าพวกอะไรเนี่ยมันเป็นอดีต เจ้าหน้าที่อ่ะเจ้าหน้าที่รัฐก็แล้วกัน spoil ถือว่าก็ spoil ไปเลยนิดนึงก็แล้วกันเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ คนที่อยู่เบื้องหลังในคดีใส่ร้ายผู้กองฮาเวิร์ดเนี่ย จนเป็นที่มาของเรื่องวุ่นวายในภาคเนี้ยนี่แหละครับอดีตเจ้าหน้าที่รัฐเป็นมือดีด้วยนะครับเป็นมือดี นะครับ ก็คือเป็น คนใกล้ชิดก็แล้วกันนะครับในคดีกับผู้กองฮาเวิร์ดเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเลยแหละครับ เดี๋ยวให้ไป ดูกันเอาเองนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับคนอยู่ที่หลังแต่ถือว่าฝีมือก็ ถือว่า ตามสไตล์นะครับแต่ว่ามันจะไม่เหมือนภาค1ภาค2แล้วก็ภาค3นะครับ มันจะดูแบบ เหมือนหนังช่อง7อะละครช่อง7ช่อง3อะไรประมาณนี้นะครับตัวร้ายเนี่ยมันอารมณ์ประมาณนี้ก็คือเก่งไหมเก่งครับแต่ว่า ในตอนสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับ ละครหลังข่าวอะ <laughs> เอาง่ายๆอะ ตัวโกงเหมือนละครไอตัวร้ายตัวโกงจากละครหลังข่าวเลยอะประมาณเนี้ยนะครับ แต่ก็ ถามว่าผ่านไหมผมก็ให้ผ่านก็แล้วกันเนาะถือว่านี่ก็ ก็เหมือนกับตัวโกงเนี่ยก็เหมือนกับตัวโกงละคร หลังข่าว <laughs> ผมอาจจะพูด เอ้ยทำไมมาเทียบอะไรกับละครหลังข่าวอ่ะคุณก็ไปดูก็แล้วกันนะคุณก็จะคิดตามผมเหมือนกันนั่นแหละสักคนนั่นแหละก็จะคิดเหมือนผมนั่นแหละเออใช่ไอ้ตัวโกงแม่งละครหลังข่าวถ้าใครแบบดูละครหลังข่าวแบบจะรู้เลยว่าไอ้บท บูบูอะไรอย่างเงี้ยละครบูแอคชั่นอะไรประมาณนี้เลยครับตัวโกงนะครับประมาณนี้เลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับใน ภาคนี้ภาค4ก็คือเรจจี้โอ้โหไอ้หนุ่มเรจจี้นี่ผมให้เป็น MVP เลย นี่สมกับเป็นนาวิกโยธินสมกับ ที่เขาเรียกว่า Born to Kill นะครับ Born to Kill คือเกิดมาฆ่าโอ้โหเรจจี้นี่สุดยอดมากสงสัยแบบเก็บกดมาจากภาคที่2นะครับ ก็คือโดนพ่อตาโดน เพื่อนพ่อตา <laughs> คู่หูพ่อตาที่ โอ้โห อำ แกล้งมาก่อนนี่โอ้โหพอเป็นนาวิกโยธินได้ไปฝึก ยุทธวิธีฝึกแท็กติกฝึกอะไรโอ้โหเก่งมากครับ สักไคลแม็กกลางๆเรื่องจะ ไปตอนจบแล้วโอ้เรจจี้นี่สุดยอดจริงๆนะครับสมกับเป็นนาวิกโยธินสมกับเป็นทหาร สมกับที่เขาฝึกมาเพื่อฆ่าจริงๆนะครับ ถ้าผมถามว่าเรจจี้กับอามาโดเนี่ย อ่ะมาสู้กันมาดวลกัน คุณก็ไปพิสูจน์เอาเองว่าอามาโดจะสู้ เรจจี้ได้ไหมคุณก็ไปดูได้เลยนะครับ ก็สมกับเป็นนาวีนะเพราะว่ามันก็เฉลยในภาค3อยู่แล้วว่าใครดูภาค3ก็คือเรจจี้เป็นนาวิกโยธินไปประจำอยู่เยเมนแล้วก็กลับมาพักผ่อนนะครับเพราะว่าไม่มีภารกิจอะไรละนะครับ ไม่มีภารกิจรอทางหน่วยเรียกตัวนะครับ รอเรียกตัว มันก็จะมีมุกในตัวอย่างด้วยนะครับ ใน ตัวอย่างหนังนะครับซึ่งใน ตัวหนังเนื้อเรื่องจริงๆก็นี่แหละครับก็ตามตัวอย่างเลยนะครับถ้าใคร ที่ดูไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังนะครับ ก็คือถือว่าสนุกนะครับสนุกโอเค ทั้งแอคชั่นทั้งการผจญภัยแต่ว่าจะเต็งอยู่เรื่องนึงนะครับเต็ง อยู่เรื่องนึงก็คือฉากที่ว่า ก็คือ จากที่เป็นผู้ล่ากลายเป็น <laughs> ผู้ถูกล่านะครับก็คือไมค์กับมาคัสเนี่ย จาก ตามตัวอย่างเลยครับ ฉากที่สู้กันบนฮอเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นจุดพลิกจุดแบบ จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ล่านะครับ แล้วก็ฉากที่มันสู้กันในเมืองใช่ไหมที่ว่า มันจะมีแก๊งค้ายาในไมอามี่น่ะมา ตามล่าฆ่าหัวนะครับของไม้ นะครับฝั่งตัวโกงนั่นแหละเป็นฝีมือของฝั่งตัวโกงนั่นแหละครับ มันดูแบบ สเกลมันเล็กไปหน่อยนะครับผมอยากแค่แบบว่า เคลียร์ไปแก๊งๆอย่างเช่นมาแก๊งหนึ่ง แล้วก็หนีการได้แก๊งหนึ่งไปเจออีกแก๊งหนึ่งอะไรประมาณนี้ผมว่า ฉากเนี่ยมันแบบ เหมือน อีกแก๊งหนึ่งกำลังแบบ จะ เอาตัว มาคัดออกไปใช่ไหมเพื่อไปเอาไปขึ้นเงินอีกแก๊งหนึ่งก็มาถล่มอีกแก๊ง <laughs> ไอ้แก๊งที่ว่าจะพามาคัดแล้วก็ตัวของอามาโดตัวของไม้เนี่ยไป เราไม่ได้ส่งให้กับตัวโกงซึ่งก็แก๊งก็โดนอีกกลุ่มฆ่าก็เป็น โจทย์เก่าของไม้แล้วก็มาคัดเลยครับโจทย์จากภาคก่อนๆภาคที่2ภาคที่3อะไรนี่แหละครับที่ เอ้ยได้ทีก็มาคืนนะครับก็ สุดท้ายก็ skill พระเอกเนาะนะครับ skill พระเอกก็เอาตัวรอดได้แต่ว่าเป็นคู่หูตำรวจที่ว่า ฝีมืออยู่แล้วนะครับมีฝีมือมีประสบการณ์มีแบบ ทางหนีทีไล่อยู่แล้วเวลาเจอสถานการณ์ที่ได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยคือ ทั้งคู่เนี่ยจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้หมดเลยนะครับ ซึ่ง ฉากจบเนี่ยก็ถือว่าอย่างที่ผมบอกไปเกริ่นไปในแรกๆนะครับก็คือ ฝั่งตัวโกงมันง่อยไปหน่อยนะครับก็คือเหมือนแบบ สู้ได้นะเหมือนสู้ได้แบบยื้อพวกพระเอกอะไร ไปประมาณนี้ได้แต่มันเหมือนว่ามันแบบบัฟ ฝั่งตัวเอก มากไปหน่อยหรือเปล่านะครับมันคือมันแบบไป spoil ไป ทำให้สเกลของฝั่งพระเอกเนี่ยมันเก่งเกินไป นะครับแบบว่ามันอยากให้แบบเอ้ยมีอุปสรรคนิดหน่อยมีแบบ ความ hard นิดหน่อยนะครับเหมือนเราเล่นเกมแบบยิงกับ ตัวโกงในภาคสุดท้ายอยากจะแบบขอโหดๆหน่อยอ่ะ <laughs> แต่ก็เข้าใจเนาะเพราะว่า อย่างว่าเนี่ยก็คือ ไม่รู้ว่าฝั่ง พระเอก เสียเปรียบนะถ้าตอนจบฝั่งพระเอกจะเสียเปรียบเพราะว่า คนน้อย ส่วนฝั่งนั้นน่ะ คนเยอะแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ประสบการณ์ก็ถือว่า โอเคแหละ ประสบการณ์ ใน การทำงานในสายงานของเขาน่ะ มันดีกว่าของพระเอกอยู่แล้ว เพราะว่า ไป เจอความโหดน่ะง่ายๆเจอความโหดของพวกแก๊งค้ายา ที่อยู่ตรงชายแดนสหรัฐกับเม็กซิโกเนี่ย ก็คือไปเจอความโหด ความอะไรมาแล้วก็คือผ่านประสบการณ์แบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแล้วนะครับ มัน ก็ถามว่าเท่ากับพระเอกไหมก็เท่ากันแต่ว่า มันเหมือนกับ อะไรอะ Equalizer ภาค2นะ ผมว่าตัวโกงมันเหมือน Equalizer ภาค2อะ แต่โทษทีว่าที่ฝั่งของตัวเอกของเราเนี่ยก็คือไมค์กับ มาคัสเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ดีเซลดังเซลวอชิงตันนะครับ นักฆ่าจับเวลานะครับ มันเขาไม่ได้ skill เทพขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าทีมพระเอกเนี่ยที่ว่า ไปบู๊กัน ตอนจะจบแล้วเนี่ย ก็ถือว่าซีนก็ อย่างที่ผมบอกแหละ ก็คือตัวโกงมันแบบอยากให้โหดกว่านี้ อยากให้แบบโชว์เก่งโชว์เทพหน่อยนะครับ <laughs> มันเหมือนกับไปเป็นเป้าให้พระเอกซ้อมยิงอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ ให้ไมค์กับมาคัสซ้อมยิงกันซะมากกว่านะครับ แบบว่าเอ้ยมันแบบยากหน่อยแบบ ในเรื่องThe Expendables ภาค2อ่ะก็ยังดีอะแบบอยากให้แบบ skill ในการบู๊แอคชั่นสู้กันครั้งสุดท้ายอ่ะมันตอนก่อนจะจบอ่ะ ให้มันแบบดูโหดดูแบบ เอ้ยแบบเอ้ยมันแบบใช้ความเก่าหน่อยแต่ก็ถือว่าฉาก บู๊ก็โอเคนะครับตอนท้ายๆนี่โอ้โหอลังการงานสร้างแต่ มีเทคโนโลยี ใหม่ด้วยก็คือมีบินการโจมตีด้วยโดรนนะครับคุณจะได้เห็นเลยนะครับในฉาก ตอนจบถือว่าอลังการมาก นะครับอลังการมาก แต่ก็แอบสงสารอามาโดนะ อามาโดตอนจบนี้ก็คือสะบักสะบอมเลยแหละนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าอามาโด เฮ้ยมันเป็นนักฆ่าเก่งเทพเฮ้ยมันจะสะบักสะบอมไปดูตอนท้ายได้เลยว่าอะไรที่ว่าจะทำให้อามาโดเนี่ย ถึงกับต้องแบบยอมเจ็บตัว เกือบปางตายอ่ะเอาง่ายๆคือสาหัสนะครับก็ไปดูกันเราเองนะครับในหนังนะครับ ก็โอเคนะครับก็ ถือว่าภาพรวม costume ในหนังเนี่ย มันก็เป็นไปตามยุคไปตามสมัยนะครับ จะให้มาบู๊แบบไมเคิลเบย์ภาค2 Bad Boy ภาค2เนี่ย มันก็ทำไม่ได้นะเพราะว่าด้วยตัวนักแสดงอายุก็ แบบ อย่าง มาร์ตินลอเรนซ์เนี่ยแล้วก็มาร์ตินลอเรนซ์ที่รับบทเป็นมาคัสเนี่ยเขาก็60แล้วแล้วก็ทางของคุณวิลสมิธเนี่ยก็ ประมาณสัก ไล่ๆกันอ่ะไล่ๆกันก็อายุเยอะแล้วนะครับก็คือจะรับเงินผู้สูงอายุแล้วนะครับก็ถือว่าก็โอเคแล้วนะครับสำหรับฉากแอคชั่น เนื้อเรื่องก็ใช้ได้ครับเนื้อเรื่องบทก็ ดีนะครับ ดี พอเข้าใจนะครับบทในหนังเนี่ยก็เข้าใจได้แต่เลจจี้นี่ก็คือ น่าจะมีบทนะถ้ามาบ้าค่าเนี่ยเลจจี้นี่น่าจะเป็นแบบมือดีเลยล่ะถ้าแบบ พ่อตาอย่างมาคัสเนี่ยมีปัญหาไหมมีปัญหาแบบว่าเจอแบบพวกเก่งๆเนี่ยเอาเลจจี้มาช่วย ก็น่าจะดีส่วน อามาโดเนี่ยผมคิดว่าถ้าเขา ไม่กลับไปในเส้นทางเดิมของเขานะครับหรือว่าไม่โดนแบบ dark แบบจบแบบ dark ก็คือโดน ฆ่าหรือว่าโดน เหมือนใน The Raid ภาค2อ่ะที่ว่าพี่ชายของ อีโก้อูไว้น่ะนะ ถ้าไม่จบอามาโดไม่มีจุดจบแบบ The Raid ภาค2อ่ะผมว่า ถ้ามา matching กับ เลจจี้เนี่ยผมว่าโอ้โหสนุกแน่นอนนะครับผมว่านี่น่าจะ ต่อยอดได้เลยนะเลจจี้กับอามาโดเนี่ยถ้าเอาสองคู่นี้ก็คือลูกเขยอีกคนหนึ่งเป็นลูกชายของ ไม้อ่ะอีกคนหนึ่งเป็น ลูกเขยนะครับของมาคัสเนี่ยเอามา collab กันเอามาแบบ crossover กันโอ้โหผมว่า น่าจะได้คุณจะได้เห็นแบบภาค2อ่ะถ้าคุณอยากได้ภาค2คุณต้องเชียร์ให้อามาโดกับเลจจี้เนี่ย มาจับคู่กันนะครับ ผมคิดว่าถ้าภาคต่อไปมีอามาโดกับเลจจี้มาผมว่าสนุกนะครับเพราะว่าคนหนึ่งก็บัฟตัวเองนะครับจาก ศูนย์นะ <laughs> เอาง่ายๆเลจจี้นะจากศูนย์เลยนะครับจากที่โดนพ่อตาคมโอ้ยภาค2สารพัดเนี่ย นี่โอ้โหบัภาค3ก็มีแบบบทนิดๆหน่อยๆแต่ภาค4นี้โอ้โหนี่ให้ MVP เลยสำหรับเลจจี้นี่ผมว่านี่คือเป็นการพัฒนาการของตัวละครนี่ที่แบบสุดยอดมากนี่คือจาก แบบ <laughs> ไอ้แง่ ขุนแง่แบบผลติ่มๆอ่ะ <laughs> แบบผมสมัยก่อนเลยผมสมัยเด็กนี่ก็ติ่มนะติ่มเพราะโดนแกล้งโดนรังแกบ่อย พอมาโตขึ้นเข้าใจเรียนรู้พัฒนาตัวเองกลายเป็นแบบ โอ้โหสุดยอดมากครับแบบเป็นนัก เรียกว่าพ่อตากับ ลุงนี่แทบจะ ไม่กล้ามีเรื่องอ่ะ <laughs> ก็คือไปแกล้งไปแย่อะไรเขาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่านี่โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ สำหรับลิจี้โอ้โหนี่ผมให้ลิจี้นี่เป็น MVP เลยนะครับ ประจำภาค 4 เลยนะครับสำหรับคู่หูขวางนรกนี่ลิจี้สุดยอดนะครับ แบบว่าได้ใจผมไปเลยนะครับ เรียกว่าน่าจะ ถ้าภาค 5 เชียร์นะ ผมเชียร์ให้อามาโดกับเลจจี้นะมาจับคู่กันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตำรวจครับ ก็คือแบบว่า ถ้าหากภาค 5 เนี่ยมันจะเป็นภาคสุดท้าย ของทั้งคู่แล้วก็คือวิลสมิธกับคุณวิลสมิธกับคุณมาร์ติน ลอเรนซ์เนี่ย อ่ะเอาอามาโด นักแสดงที่ว่าเป็นอามาโดกับเลจจี้นะเอามาสานต่อเลย ผมว่ามันแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ ภาคแยกจากวันแยกไปเลย ผมว่าสนุกนะ แบบฮอปชอเนี่ยเอาเลจจี้ and อามาโดเนี่ย ผมว่ามันแน่นอนนะครับ เป็น สปินออฟ ก็ได้นะครับ ผมว่ากำลังดีเลยสำหรับคู่นี้เชียร์ครับอามาโดกับเลจจี้เชียร์มากนะครับ ให้มาสานต่อนะครับ ก็ถือว่า คะแนนผมให้เท่าไหร่ดี ผมให้ 9 จาก 10 ผมให้ 9 ก็แล้วกันนะครับ บาง ผมไม่ได้สายวิเคราะห์หนังเหมือนช่องใหญ่นะครับผมแต่ว่าคือ 9 เต็ม 10 เนี่ยมาจาก ก็คืออีกหนึ่งเนี่ยถามว่าหายไปไหนอีกหนึ่งนี่ก็คืออย่างว่าแหละก็คือตอนจบตัวโกงทีมตัวโกงเนี่ยมันตายง่ายไปหน่อยครับเหมือนเป็นเป้าซ้อม ให้ทีมพระเอกซะมากกว่านะผมว่า เป็นแบบให้ แบบฝั่งทีมพระเอกนะโชว์ skill ซะมากกว่านะผมอยากให้ฝั่งตัวโกงอะมันโชว์ skill แบบชางมาโดอ่ะเอาง่ายๆเอา คืออยากได้แบบชางมาโดเลยแต่ว่ามันไม่มีไงนะครับ มันรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบมัน อยากให้แบบมัน dark หน่อยอ่ะจากสุดท้ายให้มัน dark หน่อยให้มันสมกับเป็นแบบพวกที่ ความเป็นความตายมาแล้วนะฝั่งตัวโกงอ่ะคือพวกที่ แบบไม่กลัวตายอ่ะ เอาง่ายแต่ว่า ไอ้มันดูแบบมี skill มีทักษะในแบบเป็นคนที่ประสบการณ์สูงหน่อยนะในสายงานของเขาน่ะ ก็คืออยากให้มันแบบทำให้สร้างความลำบากให้ทีพระเอกหน่อยให้แบบให้พระเอกดูเหนื่อยดูหอบหน่อย ให้แบบเค้นแบบความบ้าระห่ำอะไรออกมา ให้มันมากกว่านี้หน่อยแต่ก็โอเคละก็ บทมันมาแบบนี้ <laughs> เราก็ทำได้แค่ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปนะครับตามระเบียบก็โอเคนะครับถ้า นะครับ ใครสนใจก็ทุกโรงภาพยนตร์เลยครับสำหรับคู่หูขวางนรก4 Bad Boy Live for Die หรือเปล่านะครับ ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็คือลุยให้โลกจำนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ9เต็ม10นะครับสำหรับ การรีวิวของผมนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ <laughs> กดไลค์นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าผมพูด แบบ วนไปวนมานิดหน่อยก็ขออภัยก็คือไม่มีสคริปต์นะครับ ก็ด้นสดมาจาก ความคิดในหัวเลยคือคิดอะไรก็พูดออกมานะครับ ก็ถ้ามันดูขัดหูไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันในเดดพูลนะครับ and Wolverine เดี๋ยวจะกลับมาใหม่อีกครั้งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ